ทานกับน้ำพริก ปลานิล สระปลานิล เอามะเขือพวงมาคั่วน้ำมัน ง่ายๆ สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นๆ เลิกงานแล้วเชฟหนุ่มเข้าไร่มา ถอนหญ้าสับปะรด ทีนี้พอเย็นแล้วเชฟหนุ่มก็จะหาพอดีมองมาเห็น ดอกสโหนเดี๋ยวจะเก็บดอกสโหนไปผัด ผัดน้ำมัน โอ้โหนกเต็มเลย ผัดน้ำมันกินกับน้ำพริก เดี๋ยวขอหาถุงกัน เยอะเลย เดี๋ยวเชฟหนุ่มจะเก็บ โอเคครับ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาขออนุญาตเก็บแป๊บหนึ่งครับ ดอกสโหน ผัดน้ำมันกินกับน้ำพริก ครับได้หนึ่งถุงแล้วดอกสโหน เดี๋ยวเราจะไปผัดน้ำมันกัน กินกับน้ำพริก ผมหลังจากกินเชฟหนุ่มเก็บดอกสโหนมาจากไร่แล้วเชฟหนุ่มก็จะมาที่สวนหลังบ้าน มาเก็บมะเขือพวง เอาไปผัด น้ำมันกินกับ น้ำพริก เชฟหนุ่มว่าจะตำน้ำพริก น้ำพริกปลานิลเพราะว่าปลานิลก็ตกเอาอยู่หน้าบ้านสระหน้าบ้าน เดี๋ยวหาดูก่อน ว่าจะมีมะเขือเยอะไหม วันนี้กินเมนูผักๆเลย อยากกิน ทำง่ายๆ แต่รับรองแซ่บ มะเขือพวงก็หมดแล้ว เดี๋ยว อ๋อนี่ไง หรือเขาเรียกมะเขือช่อก็ได้ แต่เชฟหนุ่มเรียกมะเขือพวง นี่ครับ อยู่หลังบ้านเลย โอ้เยอะแยะ มองไม่เห็น ถ้ามองดีๆ มองไม่ดีไม่เห็นนะเนี่ย เยอะแยะเลย นะครับ อู้แต่หนามเยอะ อึ๊บ เอาไม่เอาเยอะ เอาอย่างละนิดละหน่อย หลายผัก ผักบุ้งก็เก็บมาจาก อ่า ไร่ ไร่มันจะมีหนองน้ำ เดี๋ยวหามะเขือพวงกัน โอเค แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วล่ะ โอเคครับไปเดี๋ยวพาไปดู อ่า พริกขี้หนูก็มี อันนี้ก็มะเขือ พริกขี้หนูก็ปลูก มันขึ้นเองตามธรรมชาติ เนี่ยต้นเนี้ยไก่จะมานอนครับ ใบมะขามอ่อน นี่ พริกขี้หนู อันนี้พริกขี้หนูของแท้เลยครับ ต้นใหญ่มาก ดูต้น นี่ครับ ไม่ต้องซื้อเลยครับอยู่บ้าน หากินง่ายๆ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวผัดผักกันตำน้ำพริก เมนูเย็นนี้ก็ผัดดอกสโหนผัดแล้วก็ผัดมะเขือพวงผักบุ้งผักบุ้งนี้ก็เก็บมาจากตรงไหน หลังบ้าน โอเคครับ กลับมาดูกัน อันนี้เชฟหนุ่มก็อุ้ยคั่ว คั่วพริกด้วยกระทะสามพันปี เดี๋ยวจะไปตำน้ำพริกพริกแห้ง พริกปลานิลพริกแห้งกัน เชฟหนุ่มก็คั่วพริกกับ กระเทียมแล้วก็หอมแดงเสร็จแล้วนี่ปลานิลตก หน้าบ้าน น้ำพริกปลานิล วันนี้เอาทำเมนูที่ อยู่ในบ้านอย่างเดียวเลย น้ำพริกปลานิล สูตรเชฟหนุ่มภูธรกินแบบบ้านๆอันนี้ผักสโหนมะเขือพวง แล้วก็ผักบุ้ง โอเคครับเดี๋ยวเชฟหนุ่มขอแกะปลาแป๊บนึง น้ำพริกปลานิลพริกแห้ง น้ำพริกของเชฟหนุ่มก็เสร็จแล้ว ป่นปลานิลเดี๋ยวเชฟหนุ่มจะไปผัดผักก่อนโอเคครับเดี๋ยวตักใส่ถ้วยก่อนหิวข้าวแล้ว ผมตั้งกระทะให้เดือดแล้วก็ใส่น้ำมันลงไป ดอกสโหนผัดน้ำมัน ใส่แค่นี้ครับแล้วก็เดี๋ยวจะเชฟหนุ่มจะใส่น้ำปลาด้วยหน่อย อืม ยุงเยอะทำกินอยู่บ้าน <coughs> เมนูง่ายๆน้ำมันให้ร้อนๆหน่อยแล้วก็ใส่ลงไป ผัด ดอกสโหนผัดน้ำมัน ไปทานกับน้ำพริก ปลานิล ในสระเราเอง ทานแบบง่ายๆตามสไตล์เชฟหนุ่มโอ้โหยุงเยอะจริงๆเลย หอมขึ้นมาเชียว ทานแต่อยู่ในตลาดเยอะแล้วอันนี้ เมนู หาเอง อุ้ย ใส่น้ำปลาลงไปหน่อยนึง น้ำปลาบ้านเชฟหนุ่มยังเป็นขวดเหล็กอยู่ไอ้ขวดแก้วอยู่ ครับเดี๋ยวเรามาดูตอนสุกตักใส่จานเลย เสร็จเป็นที่เรียบร้อยดอกโสนผัดน้ำมัน ปิดแก๊สตักใส่จานครับเดี๋ยวเราจะไปทานข้าวเดี๋ยวเชฟหนุ่มขอคั่วมะเขือพวงก่อน เชฟหนุ่มก็จะ เอามะเขือพวงมาคั่วน้ำมันต่อ เมนูง่ายๆบ้านๆ ครับ คั่วมะเขือพวงเอาไปทานกับน้ำพริกโอเคครับเดี๋ยวขอคั่วกัน ได้ที่แล้วเชฟหนุ่มก็จะปิดไฟแล้วเอาแค่นี้นะเอาแค่แบบเผาๆหวานๆโอเคครับปิดไฟ ใส่ในจานเดียวกับอ่าอ่า อะไรอะสโหน รับรองเด็ดนะ เราจะทานข้าว นี่ครับ ผัดสโหนกับ อ่ามะเขือพวงแล้วก็น้ำพริก ปลานิลโอเคครับ เมนูแนะนำก็เสร็จแล้วดอกสโหนผัดน้ำมันกับมะเขือพวงแล้วก็น้ำพริกปลานิลอันนี้เมนูนี้ วัตถุดิบจาก ที่บ้านเลยโอเคครับมาทานข้าวกันแซ่บๆนะครับ